สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้พอดีอาหารสีเทาหมด จะไปซื้ออาหารให้สีเทาเนาะทุกคนนะคะกำลังจะออกไปแล้วทุกคนค่ะ ไม่มีคิ้ว <laughs> ก็เลยกลับมาเขียนคิ้วก่อน ได้แล้ว เขียนคิ้วเสร็จแล้ว เสร็จยังวันนี้ เสร็จแล้ว <laughs> โอเค ดูห้องน้ำพี่ <laughs> โอเคค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ ออกไปข้างนอกนะคะ ออกมานอกบ้าน นู่นค่ะทุกคน สีเทาอยู่นู่น เทาเทา เทา เทาเทาอยู่นู่น <laughs> สีเทาอยู่หน้าบ้านทุกคน <laughs> นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้ทุกคน อยู่ตรงนี้ทุกคน ทำอะไรลูก ทำอะไร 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 สภาพหมู่บ้านที่พี่อยู่ทุกคนค่ะ เงียบกริบ เงียบกริบทุกคนกำลังขับรถออกจากหมู่บ้านทุกคนค่ะ เมฆ หมอก ครึ้มครึ้ม ครึ้มมากทุกคน เนี่ยหมู่บ้านที่พี่อยู่ ทำไมวันนี้จอไม่ชัดเลย นี่ค่ะหมู่บ้านที่พี่อยู่ โอ้ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พี่ใช้กล้องโทรศัพท์ธรรมดานะ ใช้มือนี่แหละถือ เดี๋ยวหาซื้อที่วางนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวพี่ สแกนเนี่ย สแกนออกจากหมู่บ้าน นี่ค่ะทุกคน บัตรสแกน ทำไมวันนี้โทรศัพท์พี่มันไม่นั่นนะ แล้วประตูก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติ โอเค เดี๋ยวทุกคน ถนนออกจากหมู่บ้าน ภาพไม่ชัดเลยวันนี้อากาศครึ้มๆอ่ะทุกคนค่ะ อันนี้ป้าย อากาศครึ้มมากเลยทุกคน เดี๋ยวพี่เลี้ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ มันมืดฝนค่ะทุกคน แต่ว่า ก็คงต้องไป ห้างสาไทยดีกว่านะคะ พี่ขับช้าๆทุกคน ขับช้าๆทุกคนค่ะ มีป้ายมาเลเซียด้วยรถ เพราะว่าเราอยู่ภาคใต้ไงทุกคนติดกับประเทศมาเลเซีย นะคะ โอ้ แต่ว่าจากนี้ไปหาดใหญ่ก็เกือบ200กว่าโล ร้อยโล ร้อยกว่า ร้อยกว่า ทุกคน มืดมากทุกคนเนอะ แต่ว่าวันนี้ แยกตลาดเกษตรค่ะทุกคน มืดฝนทุกคนค่ะ มันมืดมากเลย มันครึ้มๆ มันมืดมากเลยทุกคน ใครอยู่ทุ่งสงก็จะจำได้นะ ตรงนี้เป็นแยกตลาดเกษตรทุกคน ไฟเขียวแล้ว สามแยกถ้าเลี้ยว ขวา คือไปสหไทยแล้วก็ ไปจังหวัดตรังค่ะทุกคนค่ะแต่ถ้าตรงไปนั้นจะเป็นสวนร5แล้วก็ออกผ่านโรงเรียนทุ่งสงแล้วก็ออกไปถนน สาย AC โอเคทุกคนไฟเขียวแล้วเดี๋ยวพี่ไปสหไทย ทำไมรถไม่ขยับเลยทุกคน น่าจะไม่มีที่จอดรถ หรือว่าพี่ไปแมคโครเลยถ้าว่าอย่างเงี้ย
ตกลงพี่เข้ามาที่สหไทยทุกคนคะ มาที่ลานจอดรถ เห็นไหม รถคันสีน้ำเงินฝั่งโน้นเขาจะเลี้ยวมาเข้าฝั่งนี้ คือเขาจะอยู่ในล็อกที่สูงกว่าเขาเลี้ยวมา ฝั่งนี้ค่ะทุกคนน้องผู้หญิงเมื่อกี้เสื้อขาวเขาก็ขอทางพี่แล้วแหละแต่ว่า นะทุกคน ก็ ให้เขาเลื่อนๆ ทุกคนแต่ว่าเขาจอดฝั่งซ้ายมันทะแยงไปอย่างเงี้ยใช่ไหมเรามาฝั่งขวา ฝั่งขวาจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวา ฝั่งซ้ายมันสูงกว่าฝั่งขวา เสร็จแล้วพอเข้ามาฝั่งนี้เขาต้อง ให้มันทะแยงก่อนค่ะถึงจะเข้าได้เนี่ยเวลาจอดรถทะแยงทะแยงซ้ายทะแยงขวา ทะแยงขวามันถึงจะเข้าได้ นะทุกคนนะ น่าจะจอดได้แล้วมั้ง น้องผู้หญิงเสื้อขาวเมื่อกี้เขาให้พี่เข้าจอดด้านซ้ายนั่นแหละ แต่ว่าฝนมันใกล้จะตกไงทุกคน ก็เลยไม่จอดดีกว่า นะคะ ฝั่งด้านซ้ายของห้างสหไทยอ่ะทุกคนมันจะมีที่จอด ประมาณ 4-5 ชั้น แต่ว่าแต่ละชั้นก็สร้างเป็น2พักนะทุกคนนะ คะ แล้วรถติดมากทุกคนฝนก็จะตกแล้ว คุณคะ คนก็เยอะนะแต่ว่านะวันนี้นะ รถติด ตรงนี้ต้องให้หลายคนเขาข้ามไปข้ามมาก่อน มีหลายคนเลยทุกคน ฝนตกทุกคน ฝนตกฝนตก ฝนตกทุกคนค่ะ ฝนก็ตกรถก็ติดหาที่จอดก็ไม่ได้ ห้างสหไทยเป็นห้าง ที่อยู่ในอำเภอทุ่งสงนะทุกคนนะไม่ใช่ห้างใหญ่หรอกแต่การบริการโอเคใช้ได้แหละพี่ชอบที่นี่ไง เขายังให้ถุงหิ้วถุงอะไร ชอบ
ทุกคนแต่ก็ต่อตูดต่อก้นกันอยู่ตรงนี้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอให้คันนู้นเข้าไปก่อนแล้วเราค่อยไปต่อ โอเค เดี๋ยวพี่ โอเค ได้ที่จอดแล้วทุกคน <laughs> ตรงชั้น 3 ตรงลิฟต์พอดี โอเค